เรียน นายกสภาวิชาชีพบัญชี กรรมการสภาวิชาชีพบัญชี และเจ้าหน้าที่สภาวิชาชีพบัญชี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ซึ่งสภาวิชาชีพบัญชีได้ดำเนินการจัดพิธีนี้ในวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เพื่อให้กรรมการผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สภาวิชาชีพบัญชี ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ เพื่อความผาสุกร่มเย็นของประชาชนชาวไทย และของประเทศชาติ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสุภมงคลแล้ว ในนามของผู้เข้าร่วมงานทุกคน ขอเรียนเชิญนายกสภาวิชาชีพบัญชี นายวรวิทย์เจนธนากุล ประธานในพิธี เริ่มพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไป จะเป็นการถวายพระพรชัยมงคล ขอเรียนเชิญนายกสภาวิชาชีพบัญชี กล่าวถวายพระพรชัยมงคล และนำผู้ร่วมพิธีร้องเพลงสดุดีจอมราชา และเพลงสรรเสริญพระบารมี ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวรวิทย์เจนธนากุล นายกสภาวิชาชีพบัญชี ในนามของคณะกรรมการ ผู้บริหาร สมาชิกและเจ้าหน้าที่สภาวิชาชีพบัญชี ในพระบรมราชูปถัมภ์ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม หาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะและพระปรีชาสามารถ ส่งผลให้อาณาประชาราษฎร์และบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง มีความผาสุก ร่มเย็นโดยทั่วกัน ในสุภวาระอันเป็นมิ่งมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นในสากล โปรดดลบันดาลประทานชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพร้อมสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพและพระบารมีแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า เหล่าประสบนิกรตราบกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไทยพระผู้ในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ในถวายใจ สาธุ
ลำดับต่อไปเป็นช่วงสุดท้ายของพิธีการ ซึ่งจะเป็นพิธีลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยลำดับแรก ขอเรียนเชิญท่านนายกสภาวิชาชีพบัญชี ได้ให้เกียรติเป็นผู้ลงนามถวายพระพร และต่อด้วยกรรมการสภาวิชาชีพบัญชี และเจ้าหน้าที่สภาวิชาชีพตามลำดับค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระภูวนัยถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน น ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไทยพระภูวนัยถวายใจ สา ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระภูวนัยถวายใจ สา ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์รา ชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย
ลำดับต่อไปขอถ่ายรูปหมู่นะคะค่ะ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน